ยลูฟี่ฉันเอามาแล้ว
เอา อ้าวเฮ้ยพวกนั้นนี่นา เฮ้ยพวกนายไปทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ
สวยแล้วโมนั้นเห็นแล้วเจ้าไอเดีย
ทุกคน
เฮ้ย
เร็วเข้ารีบกลับไปที่เรือเร็ว
ดีละ รีบไปเร็ว
อ้าวไอ้เจ้าพวกนั้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแซ่แล้วเรื่องธงละว่าไง เฮ้ยนี่
ทุกคนฟังนะยังไงก็ต้องกลบเกลื่อนให้ได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวแซ่
ตามมาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปแซ่ตกลงเรื่องธงว่ายังไงเนี่ย
ไม่ได้ยิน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 
เฮ้ยพวกนาย เร็วๆหน่อยสิ
เดี๋ยวเด้
แย่แล้วตามทันแล้วเอาไงดี
ซันจิคุงโซโล
ทราบแล้ว
เอาแล้วนะ
ฮะ
บินไปเลย
เฮ้ยมันเจ็บนะเฟ้ย
เอาแล้วนะอุซบ
เฮ้ย
ไปลงที่เรือให้ดีๆล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
คลื่นตัดกิเลส
ฟรังกี้
เชื่อมือได้เลย อูเดบู
กลิ่นโคล่าหอมชื่นใจ
เฮ้ยเล่นอะไรของพวกนายกันเนี่ยธงถูกขโมยไปใช่ไหมต้องรีบไปเอากลับคืนมา
เอ๊ะธงเหรอพูดเรื่องอะไรของนายอ่ะ
ฉันว่านายนอนฝันร้ายไปมากกว่ามั้งเนอะ
นั่นสินะ
ลูฟี่ดูนั่นสิ
ฮะ จะเอาธงก็อยู่ครบนี่นะ เจ้าวิชาแยกร่างนั่นหลอกให้เราตกใจหรอกเหรอเนี่ย โทษทีนะที่สงสัยพวกนายอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยวิดไปแล้วนั่นเนี่ย
ทันพอดีเลย